ไปเลยจ้า ไปกับพี่หมูนะคะ วันนี้พี่หมูจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะจ๊ะ ตามพี่หมูไปเลย พี่หมูจะพาไป แม่ถามว่าจะไปไหนนางก็บอกว่า ไปบิ๊กซีพูดเบาๆนะคะ ถามอีกรอบนึงจะไปไหน ไปบิ๊กซีนะคะ นางก็ไม่ค่อยพูดดังนะคะ ชอบกวนนะคะ ชอบแกล้งนะคะ ต่อไปก็มาถึงแล้วนะคะ ขี่บันไดเลื่อนนะคะ ไม่กลัวเลยนะคะ เด็กดื้อ ไปเลยกำลังมองหาของเล่นนะคะ ไปถึงก็ไปขี่จักรยานเขานะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ เน้นขี่ ขี่ฟรีนะคะ ไปกดติ้ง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 ตามภาษาเด็กดื้อ ลงมาแล้วก็มาขี่สิงโตนะคะ ชอบมากเลย มาเที่ยวห้างทีไรขอแค่ให้ได้ขี่นะคะ ชอบมากเลยนะคะ พี่ไลออนของเขานะคะ หมดตังค์ไปเยอะเลย ขี่อะไรคะเนี่ย มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าหรือรถยนต์ มันคือรถยนต์นะคะ
รถทัวร์
นางบอกว่ารถทัวร์นะคะ ขี่อย่างสนุกสนานเลยหมุนล้อด้วยนะคะ เดี๋ยวนิ้วก็ขาด ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมดเวลาก็ไปขี่อันใหม่นะคะ มาเจอกับพี่หมูนะคะ เล่นอย่างสนุกสนานเลย แทบไม่อยากกลับบ้าน